สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับจะไปส่งมอบเจ้าคันนี้เลย เป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้โอนเสร็จแล้วนะครับ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ด้านข้างด้านหลังนี้เป็นขนส่งกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะไปส่งมอบอยู่ที่อ่า อำเภอคำม่วงจังหวัด กาฬสินธุ์เรานะครับ กับ Toyota Revo คันนี้ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถกันก่อนนะครับ แล้วก็จะเอารถเข้าไปตรวจที่สำนักงานขนส่งด้านในนะครับ แล้วก็จะไปส่งให้ลูกค้า ลูกค้าติดเครดิตนะครับคันนี้ลูกค้าติดเครดิตย้ำเลยติดเครดิตจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูรถกันก่อนครับ นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยนะครับ เราก็เข้ามานะครับ บนเนี่ยนะครับภูเขานะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นภูเขาแล้วนะครับ เพื่อไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ อำเภอ คำม่วงนะครับตำบลนาทันนะครับ วันนี้นะครับ นี่ภูเขาสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง น่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ กับบ้านลูกค้านะครับ ที่ติดเครดิตติด บี แอล ออกได้จริงสัมภาษณ์กับลูกค้ากันเลยครับ จริงๆแท้แน่นอนแค่ไหนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับครับ ดูเลยนะครับ เนี่ยถนนนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ ถนน ชันจริง ๆ นะครับ ก็ถือว่าชันมากนะ เนี่ยนะครับก็ ผมต้องใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ขึ้นไปนะครับ ถามว่าชันไหมครับ ชันมากนะครับบนกลางเขาเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้โห เกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองนะครับคันนี้ชันมากจริงๆครับ อุปสรรคแค่นี้ไม่เป็นอุปสรรคกับนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ ชัดเจนกว่านี้พอมีอีกแล้วครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีคุณพี่นะครับพี่ผู้ชายแล้วก็สวัสดีพี่ผู้หญิงนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท และที่สำคัญลูกค้าติดเครดิต นะครับ ติดเครดิตติด บี แอล ออกไม่ได้ไปหลายที่ แต่ทางร้านเราจัดให้ ใช่ไหมพี่
ครับผม
จัดให้จริงแท้แน่นอนไหม
จริงครับผม <laughs>
จริงนี่ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาสัมภาษณ์กับพี่ธนยศพร้อมกันนะครับ ว่ายืนยันให้ทุกคนได้ทั่วประเทศรู้หน่อยว่าเราติดเครดิตติดแท็กซิ่งติดล่าช้า เราออกแบบไหนจัดไฟแนนซ์แบบไหนนะครับ แล้วก็ตามเงื่อนไขไฟแนนซ์แบบไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยว รอสักครู่เดี๋ยวพี่ธนยศมานะครับ พี่ธนยศมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ
ครับผม
ลูกค้านะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเรามาส่งที่กาฬสินธุ์นะครับ โอ้โหทางนี่สุดยอดเลย ผมเห็นนี่ปลากลับกลับขาสั่นแท้
ถ่ายทำตามถ่ายทำมาให้ดูแล้วนะครับ
<laughs>
เออเออโหทางแบบบักสั้นเลยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนผมกับนิพนธ์มาส่งรถอยู่ลูกค้าอยู่
บ้านนาอ่าไล่
หน้าโจทย์นี่
ไล่ไล่นาเดียวนะครับ
นาละเดียว อา
อ่านะครับ ลูกค้าคนนั้นที่แบบแกยังขับรถไม่เป็นผู้หญิงด้วยครับ
คุณพี่ พี่ผู้หญิง
เออไม่ยิ่งคนขับรถยังว่าเป็น
ครับ
วันนี้นะครับ เรามายืนยันว่าลูกค้านี่ อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนั้นนะพี่
ครับ
บอกความจริงกันตรงๆเลยเนาะ
ครับผมครับ
ว่าพี่ติดเครดิต
ครับ
ติดเรื่องอะไรครับผม
ติดเครดิตมอไซค์ครับผม คืนมอไซค์
อ่าแต่ว่าก็นานแล้ว
ครับผม ครับ
แต่ก่อนเป็นอย่างขึ้นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ครับพี่
อ่า ช่วงนั้นเป็นโควิดครับ เป็นโควิด ช่วงโควิดก็กลับมาอยู่บ้านครับ ก็เลยได้คืนมอไซค์ครับผม
อ่า อ๋อก็คือวิกฤตโควิดช่วงนั้นเนาะ
ครับครับ
อ่าก็ต้องเห็นใจนะครับ ถ้าใครติดอย่างโควิด แต่ตอนนี้เขาก็มีอาชีพแล้วก็ติด พี่เขามีเงินดาวน์ด้วยนะครับ ถึงจะได้ผ่านแล้วก็มีคนค้ำ
ค้ำครับผม
นะครับหนึ่งคนค้ำหนึ่งคนนะครับ ถ้าไม่มี ก็จะช่วยไม่ได้นะครับผมว่าเออให้มีคนค้ำผมก็ยังช่วยได้ดันได้นะครับ
ครับ
อย่างนี้พี่ได้รับรถแล้วเนี่ยก็ให้อ่าสู้ต่อไป
ครับผม
เอองวดแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นะบอกให้งวดแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นะ
ครับผม
ต้องสู้
นะครับ
ครับผม
นะเออขอให้ผ่อนอยู่ที่หกสิบหกงวดนะครับของพี่ก็
ครับ
สำหรับลูกค้าติดเครดิต
อ่าสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับ แต่ว่าพี่เขาก็เปิดเผยก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าบางทีชีวิตคนเฮาบ่ได้ราบรื่นเสมอไป
ครับ
บางทีไม่มีจุดมีผ่อนผันแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้มาแล้วก็จะเอาไปทำอาชีพก็สู้ต่อไปครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
อย่างน้อยๆก็ได้รถไปใช้งานนะครับ วันนี้มี
ปลาร้า
ปลาร้าตราแม่ธิดานะครับ มาฝากนะครับ
นะครับ
ครับผม
เอามาฝากมาตอนนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
นะครับเนื้อปลาร้าฝากกันด้วยนะ
ครับนี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้วีโก้สวยๆ
ครับผม
รีโว
นะครับเอา เออรีโวโอ้
รีโวไม่ใช่ขายแต่วีโก้นะครับ คันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ตำบลนาทันเออนาทันบ้าน
เออ
สร้างแค่ครับ
บ้านสร้างแค่นะครับ เพราะว่าขึ้นเขามานะครับ วันนี้ก็
ภาษีก็ไม่ขาด
มาส่งพี่ชายและก็พี่สาวนะครับ
อ๋อ
ว่าเป็น Toyota
เออตรงนี้คือขั้นขั้นแรกผมกับ
Revo นะครับคันนี้
ยังไม่ได้มาเลยแต่ว่า
สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ
แต่ว่า ติดรถ
ที่อยากจะมีรถเป็นเจ้าของติดเครดิตติดบี
เพราะว่ามันปล่อยติดเดือนแล้ว
แอล ออกได้จริงไหมออกได้จริงพี่เขายืนยันการันตีให้แล้วนะครับ
ผมก็เลยต้องมา
วันนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณพี่ชายและก็พี่สาวมากๆนะครับกับ
เลย แต่ว่าคุณลูกค้า ที่บอกว่าซอยพี่น้อง ได้
Toyota Revo คันนี้
ไปจอดเครดิตดี งวดต่อไป
ไปใช้งานให้ครอบครัวรุ่งเรืองเจริญขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
คนอื่นที่ไปจากผมไปเขาส่งดี คนอื่น ติดติดเขาจะแบบ
สำหรับใครนะครับ
เขาจะอนุมัติให้ผมเพราะว่ามันมันอย่างที่มันจะเป็นของดีต่อเต็นท์คือว่า
แล้วก็คิวต่อไปนะครับ วันจันทร์นี้ผมก็จะไปส่งที่จังหวัดยโสธรนะครับ
ถ้า เป็นเออ
แล้วก็จะไปเซ็นไฟแนนซ์ให้น้องชายที่
แต่เขาส่งดีนะ คนต่อไปก็ผมก็ปล่อยได้ถึงส่วนคนแบบ
เมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งคันนะครับสองคันนี้ติดต่อกันคือวันจันทร์นะครับ
มีเงินดาวที่ผมได้เอา
วันจันทร์กับวันอังคารนะครับสองคันนี้นะครับ
เพราะว่ามัน เราต้องใช้เงินที่ก็ต้องเงินหน่อยๆปล่อยรถที่เสียดายเงินสองหมื่น
หลังจากวันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับขอถมนิพนธ์ออโต้คาร์ติดธุระนะครับ
เรียนบ่ เขาสู่มาแล้วครับ
ส่วนที่เหลือใครอยากเข้ามาดูรถเข้ามาดูกับพี่ธนยศได้ที่ร้านหจกธนยศ
เป็น แบบหนึ่ง ผมซอยกัน
รุ่งเรืองเจริญยนต์
ครับ
สองพันสิบเก้านะครับ
อันนี้อย่างแต่ต้องโทษเราผมใครอยู่ดอกมันรถไหม
นี่นะครับ
ครับ
นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ
เราก็เราก็คุยกันแล้วนะครับ อืมก่อนก็ให้ สู้ๆใน ในการเครดิตที่จะกลับขึ้นมา เราให้โอกาสน้องน้องก็ให้โอกาสพวกเรานะครับเออหูวะคันนี้อืมขาดทุนครับขายขาดทุน บอกตรงๆว่าขายขาดทุนแต่ก็ต้องยอมนะครับเพื่อว่าหนึ่งยอดธนาคารมันตกลงมา
นะครับ นะครับ
ครับ
อ่าก็ไม่เป็นไรได้รถสวยๆไปขี่ขาดทุนไม่เป็นไร ค่อยเอากำไรขั้นหนาครับผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ
แต่ก่อนนะครับสวัสดีนะคร
สวัสดี
ผม
ับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ